สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันสงกรานต์นะจ๊ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะจ๊ะ ตอนนี้อากาศฝั่งอังกฤษเริ่มอุ่นขึ้นนะจ๊ะ พวกตอนนี้ผักกินใบปลูกลงแปลงได้หมดแล้วนะจ๊ะ ส่วนใหญ่สิเป็นผักที่มักอากาศร้อนคักๆ เรายังต้องปลูกอยู่ข้างในอยู่นะจ๊ะ ก็เลยสิมาเปรียบเทียบความแตกต่างของเพาะข้างในแล้วก็เพาะลงแปลงโดยตรงเลยนะจ๊ะว่ามีข้อดีข้อเสียแบบใดแน่นะจ๊ะเนาะ ถ้าปลูกถ้าเพาะผักในบ้านก็เหมาะสำหรับผักที่ชอบอากาศร้อน จั่งผักที่มาจากเมืองไทย คือจั่งพริกจั่งซี้นะจ๊ะ อันนี้คือพริก แล้วก็มะเขือเปราะ หรือว่าพวกแมงลัก หรือว่าโหระพาจั่งซี้นะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยว แต่ว่ามันก็สิข้อเสียนะจ๊ะว่าหนึ่งมันต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติหลายนะจ๊ะ อันนี้คือพริกที่เพาะพร้อมกันกับอัน อันนี้ อันนี้แยกมาจากตรงนี้เด้อจ้ะ คันเราบ่แยกมันบ่จ้ะ มันก็สิส่ำเก่านี่ล่ะ มันก็สิโตส่ำเก่าบ่ยอมใหญ่จักเที่ย เราก็ต้องไปมีดินเพิ่มขึ้นจั่งซี้นะจ๊ะ ต้องไปซื้อกระถาง มีกระถาง มีดินเพิ่มขึ้นเพื่อมาแยกกล่องจั่งซี้นะจ๊ะ เดี๋ยว เอ่อ คันจั่งปลูกลงแปลงโดยตรงจั่งซี้บ่จ้ะ เขาสิงอกงามกว่า เดี๋ยวเบิ่งพาไปเบิ่งที่ปลูกลงแปลงโดยตรง แต่ว่าผักจั่ง เอ่อ พริกจั่งซี้นะจ๊ะ พริกจั่งซี้เราบ่สามารถปลูกลงแปลงโดยตรงได้เดะจ้ะอยู่อังกฤษ เพราะว่ามัน มันบ่งอกจ้ะ เคยลอง เคยลองแล้ว ลางเที่ยงอกก็บ่ บ่ใหญ่จักเที่ยจ้ะ ต้องใช้วิธีนี้ คือเพาะในบ้านก่อนแล้วก็มาแยกกระถาง รอให้อากาศอุ่น แล้วค่อยเอาออกมาข้างนอกนะจ๊ะ พวกกะเพราก็คือกันเนาะ กะเพราแมงลักพวกนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะ จั่งสู้แบบนี้ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ข้อดี ข้อดีอย่างที่สองเนาะจ้ะ ก็คือว่าเขาสิรอด เขาสิรอดพวกศัตรูพืชได้นะจ๊ะ อยู่อังกฤษศัตรูพืชที่แบบว่า อ่า หลายคักหลายดีแม่นโตทากเนาะจ้ะ อันนี้ นี่ให้เบิ่ง อันนี้แม่นเอาออกมาเมื่อคืนจ้ะ ออกมาเมื่อคืนคิดว่าเออเอาออกมาข้างนอกมันใหญ่แล้ว แป๊บเดียวจ้ะ ไอ้อันโตทากกินเจาะเป็นรูๆเป็นรูๆเลยจ้ะ เนี่ย นี่คือเขาโอกาสรอดพวกไอ้ศัตรูพืชก็สูงขึ้นเนาะจ้ะ บัดนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮาสำหรับข้อดีอีกอย่างเนาะจ้ะข้อดีที่สามก็คือว่าคันเฮาเพาะจั่งซี้เนาะจ้ะคันต้นใดบ่งามเฮาก็เลือกเอาได้เฮาก็เลือกเอาแต่ต้นงามๆไปปลูกไปเพาะเนาะจ้ะมันก็ก็มีข้อดีแบบนี้เนาะจ้ะแล้วก็เวลาเราปลูกในแปลงมันก็สิงามเลยเนาะจ้ะข้อดีอีกอย่างอย่างที่สี่เนาะจ้ะคันเรามีพื้นที่น้อยจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะเราก็สามารถเลือกเอาแต่ต้นงามๆไปปลูกลงแล้วก็มันก็สิได้เต็มแปลงงามอย่างสวยงามแล้วก็ได้เจริญเติบโตแต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกที่แบบว่าเพาะในบ้านจั่งซี้เราก็ต้องมาเฮ็ดให้เขาแข็งแรงก่อนนะจ๊ะต้องเอามาตากแดดให้แข็งแรงให้ปรับตัวกับอากาศข้างนอกได้ก็เสียเวลานะจ๊ะอันนี้ก็คือเสียเวลาเพราะว่าต้องบ่คันบ่คันเขาบ่ปรับอากาศข้างนอกได้เอามาปลูกข้างข้างนอกเลยเขาก็อ่อนแอพวกศัตรูพืชก็ก็สิกินทำให้เสียหายนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเพาะผักในในบ้านนี่จ้ะมันสิสูญเสียทรัพยากรหลายนะจ๊ะเพราะว่าเราต้องซื้อไฟมีไฟนะจ๊ะไฟช่วยคันบ่มีไฟช่วยไว้หน้าต่างก็เอนซ้ายเอนขวานะจ๊ะก็มันก็พอได้อยู่ดอกจ้ะก็บ่แม่นว่าบ่ได้ก็ก็พอได้อยู่แล้วก็คันคันอากาศบ่ร้อนพอก็ต้นต้นบ่ค่อยบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะมันสิยาวเอนไปเอนมาเนาะจ้ะพริกพวกผักบางอย่างนี่ถ้าถ้าบ่ถ้าอากาศบ่ร้อนพอก็ก็บ่ยอมงอกเนาะจ้ะเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราเฮ็ดได้ปลูกได้ขนาดพอสมควรแล้วแล้วก็มันก็เสียเวลาโดนนำอยู่เดะจ้ะจั่งจั่งอันนี้ประมาณสามสัปดาห์เนาะจ้ะได้ขนาดนี้ประมาณสามสัปดาห์ถือว่าสิเขาสิใหญ่ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณสี่สัปดาห์แต่ว่าพูดถึงมันก็ดีก็เอาลงแปลงเลยตรงที่ว่าโอกาสรอดศัตรูพืชก็หลายเนาะจ้ะแล้วก็เราก็เลือกเอาเฉพาะที่งามๆปลูกเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งข้อดีของที่แบบว่าปลูกลงกับแปลงเนาะจ้ะอันนี้เป็นผักที่มักอากาศหนาวเนาะจ้ะคิดว่าผักที่มักมักอากาศหนาวสามารถปลูกลงแปลงเดือนนี้ได้เลยจ้ะเดือนเมษายนอันนี้เราเพาะลงแปลงเลยนะจ๊ะข้อดีก็คือว่าบ่ต้องมายุ่งยากว่าเพาะซะก่อนแล้วก็มาย้ายเปลี่ยนกระถางไปอีกกระถางหนึ่งจั่งซี้นะจ๊ะพอเขาตั้งโตได้เขาก็สิเจริญเติบโตไปเลยใหญ่เร็วกว่าใหญ่อย่างรวดเร็วเนาะจ้ะแล้วอีกอย่างคันฝนมาฝนก็ช่วยรดน้ำให้เราไปในโตบ่ต้องรดน้ำให้ยากเนาะจ้ะ อันนี้แม่นคะน้าปลูกลงแปลงโดยตรงนะจ๊ะ มีความรู้สึกว่าเขาแข็งแรงดีกว่าไอ้ เราเพาะ ลงในกระถางนะจ๊ะ พอเขาตั้งโตได้เขาก็สิ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วสิไปไวกว่าที่แบบว่าเรา เพาะอยู่ในบ้านเพาะในกระถางในบ้านไปก่อนนะจ๊ะ ก่อนนี่เพาะ ต้นไอ้ถั่วลันเตาไว้จ้ะ หนูน้อยกินหมดจ้ะคิดว่าเป็นหนูจ้ะ คิดว่าเป็นหนูน้อยกินบ่เกิดจ้ะ อันนี้ก็คือว่าข้อเสียนะจ๊ะเพาะเพาะข้างนอก อันแม่นถั่วลันเตาที่รอดหนูมาได้ก็ดูดีอยู่จ้ะแข็งแรงดี บางอย่างผักจั่งซี้เขาบ่เหมาะสำหรับ ย้ายปลูกข้างในบ้านแล้วก็มาย้ายมาจั่งซี้นะจ๊ะ ปลูกลงเลยแปลงเลยสิสะดวกกว่านะจ๊ะ ผักชีหอมแบบหว่านก็งอกดีดีจ้ะนี่ ใส่หว่านงอกงอกดีค่ะจ้ะงอกดีก็ เพาะ ข้างในบ้านนะจ๊ะส่วนตัวนี้เป็นผักชีหอมเพาะในบ้านแล้วก็ย้ายออกมาข้างนอกนะจ๊ะ ออกเป็นเหลืองๆนะจ๊ะ เขาต้องเสียเวลาตั้งโตนะจ๊ะ อันนี้เป็น สปินิชหรือว่าผักขมที่ปลูกลงแปลงโดยตรงเนาะจ๊ะ สิค่อนข้างงามก็ที่ปลูกในบ้านเนาะจ๊ะอาจสิเป็นว่า เราบ่อุปกรณ์บ่เพียงพอก็ได้จ้ะ ตัวนี้เพาะในบ้านก่อนนะจ๊ะแล้วก็ย้ายลงถาดหลุม มันสิต้นลีบๆยาวๆเนาะจ๊ะ มีความรู้สึกว่าถ้าปลูกลงแปลงโดยตรงมันสิงามกว่าแข็งแรงกว่าจ้ะ นะจ๊ะ อันนี้เป็นหอมแปลงบ้านเฮาจ้ะ งามแข็งแรงดีก็ เพาะในบ้านก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพามึง ที่เพาะในบ้านแล้วเอาลงแปลงส่วนกระเทียมนี่ เพาะในบ้านให้งอกก่อนแล้วค่อยเอามาลงแปลงเนาะจ๊ะ ใบสิออกเหลืองๆแต่ก็บ่แน่ใจว่าเป็น เพราะว่าขาดสารอาหารบ่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดวิดีโอดีๆจั่งซี้มาให้เบิ่งอีกเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า